พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามครับช่วงนี้นะฮะเราจะมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในส่วนของพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับจากสาย จังหวัดสระบุรีกันต่อฮะซึ่งคุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับขอเชิญพบกับพี่สำราญสระบุรีครับสวัสดีครับพี่สำราญครับ พี่สำราญนะวันนี้จัดอะไรมาบ้างครับพี่
ก็
ฮะ
เป็นพระใหม่ครับ
ครับผมที่
เพราะว่าร้านปิยนุชนี่เราเน้นพระใหม่เล่นง่าย
ครับผมอ๋อ
เป็นทางเลือก
คือสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการมาอยากจะสะสมแต่ว่าอาจจะมีบัตเจ็ตยังไม่เยอะมากก็
ก็ ครับผม คน
มาดูได้
ที่เล่นมาพอสมควรก็เล่นได้คือ
ครับผม
เช่าไปแล้วสบายใจ
ครับ
มีที่ไปที่มา
ตรวจสอบได้
ชัดเจน
ครับผมอ๋อ
วันนี้ขอแนะนำสัก3รายการ
ครับผมมีอะไรบ้างครับพี่คร่าวๆฮะ
อันดับแรกข้างบนนี่ก็คือหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ
ครับผมแล้วก็
อันนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดสตือ
ครับผมและครับ
รุ่น 555รวยแน่นอน
อ๋อที่กำลังหากันอยู่เนี่ยนะ
โตเนี่ยครับผม
อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกฮะ
เป็นหลวงพ่อสุนทรครับเกจิดังของสระบุรี
ครับผม และอันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นของที่กำลังฮือฮาอยู่ครับ
ครับผมมงคลเทพทักษิณ
ถูกต้องครับ
ครับของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะอันนี้ปลุกเสกที่เขาอ้อ
ครับที่สำคัญคือในรอบ10
นะครับ ครับ
ปีครับ
ครับผมนี่ที่เปิด
ถึงเข้าไปปลุกเสกได้
เข้าไปปลุกเสกในถ้ำฉัตรทันบรรพตนะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามดูถ่ายทอดสดวันนั้นคงจะเห็นถึงบรรยากาศความเข้มขลังแล้วมาดูกันเลยฮะเริ่มจากหลวงพ่อ
ครับผม ครับ อันดับแรกเอาใกล้มือคุณก่อนครับหลวงพ่อยอดครับ
ครับผม หลวงพ่อยอด
วัดหนองปลาหมอ
ที่เห็นอยู่นี่คือ
เป็นรูปหล่อปั๊มครับรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่คนละเนื้อหา
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเริ่มที่เนื้อเงิน
อันนี้เรียกว่ารุ่น
ครับ
ครบรอบ155 ปีหลวงพ่อยอดเป็นปั๊มรุ่นแรก
ฮะ ครับผม
ปกติหลวงพ่อยอดต้องเรียนให้ทราบก่อนจะเป็นรูปหล่อใช้วิธีหล่อเอา
ครับผม
รุ่นแรกไม่ต้องคุยแล้วนะเป็นล้านแล้ว
ครับ
เราข้ามผ่าน
ครับผม
มาเล่นปั๊มรุ่นแรกอันนี้ราคายังซื้อหากันได้
ครับผม คือยังไม่แรงมาก
ยังไม่แรงมากอันนี้ก็เมื่อวันที่1
ครับ
มีนาปี 55ได้พุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดหนองปลาหมอ
ครับ ครับผมโอ้โห
วัดของท่านเลยครับ
นี่
ที่สำคัญนะครับช็อตเด็ด
ครับ
คนดูตรงตูดนะครับ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับจะมีรอยอุดอยู่
ครับผมแล้วไงฮะ
คุณคงสงสัยเอ๊ะเขาอุดอะไรนั่นแหละครับบรรจุอัฐิของท่านครับ
ครับผม โอ้เหรอฮะ
เป็นอัฐิที่ลูกศิษย์รุ่นเก่าเขาเก็บไว้แล้วก็แบ่งปันกันมาครับ
จำนวนการสร้างกี่องค์ครับเนี่ย
อันนี้ไม่มากครับอยู่มีตัวเลขแน่นอน
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
บางเนื้อแค่หลักร้อยบางเนื้อแค่หลักสิบ
ครับผมแต่ว่าทุกองค์เนี่ยมีอัฐิของท่าน
มีโค้ดมีอัฐิมีโค้ดมีหมายเลขชัดเจน
โอ้โหตายแล้ว
เกจิที่เขาปลูกเสกเพียบ
ถึงว่าทำไมน่าใช้
ครับผมถึงบอกว่าบางทีการเล่นพระใหม่มันมีที่ไปที่มา
นะฮะ แล้วพุทธคุณท่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เด่น
หลวงพ่อยอดนี่ก็ประสบการณ์เอาอย่างรุ่นเก่าๆที่ผ่านมานะก็เล่าขานกันมานะ คงกระพันชาตรี
ๆครับผม
ครับแล้วก็เมตตามหานิยมก็ตามมา
เคยมีเรื่องประสบการณ์ไหมที่พูดถึงหลวงพ่อยอดต้องนึกถึงเรื่องนี้เหตุการณ์นี้เลย
นึกถึงเหตุการณ์นี้
ครับผม ที่พูดกันเยอะๆหนาหูเลยแบบประสบการณ์ฮะ
อ๋อมันก็มีประเภทว่าถูกทำร้ายร่างกายบ้างประเภทโดนยิงโดนฟันโดนแทงอะไรเงี้ยแต่ไม่ระคายผิวหนัง
อ่าฮะ อ๋ อ อืมไม่เข้าว่างั้นเถอะ
ครับเขาก็เล่าขานกันมา
อืม
สืบทอดกันมาครับ
อืมครับแล้วเป็นไงของเลียนแบบนี้ยังฮะ
ของเล็บมีครับแน่นอนของอันไหนถ้ามีคนนิยมถ้าดังนะคุณนะ
จริงเหรอฮะโอ้โห ครับ
ตามมาติดๆเลยครับ
อืมเหมือนไหมพี่
แต่ ใกล้เคียงครับ
ครับผมแล้วมีตรงไหนที่จะแยกแยะได้
แยกแยะคือ ตรงตูดเขาไม่ได้บรรจุอัฐิเขาไม่ได้อุดครับ
ครับผม อ่าฮะ แต่ทีนี้ก็คือจะเรียบไป
เรียบไปเลยครับ
ไม่มีอุดไม่
ไม่มีครับนั่นแหละคือ
มีโค้ดไม่มีอะไรพวกนี้
เขาทำไม่ทัน
อ๋อ นี่แต่ในอนาคตไม่แน่นะอาจจะมีคุณผู้ชม
ครับก็อาจจะทำมาแต่ว่า
ครับยังไงก็ต้องศึกษากันให้ดีต่อไปฮะ
ต่อไปก็เสนอหลวงพ่อสุนทรครับเป็นล็อกเก็ตก่อนครับเพราะว่าจะเป็นลูกของท่านทั้ง3 อันนะครับทั้ง3อันได้หมดเลยครับ
ครับนี่ องค์ไหนลอง ชิ้นไหนก่อนนะ ขออนุญาตนะฮะ
ครับ อันนี้ รุ่นที่ออกมาล่าสุดรุ่นจันทเถโร 80 ครับ
ครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้ ครับผม
แล้วข้างในนั้นที่ว่าปิดด้านหลังคุณลองดูข้างหลังจะมีหุ้มอยู่
ครับ
ข้างในจะบรรจุผงมวลสารต่างๆที่รวบรวมไว้
ครับ ครับ
แล้วก็บรรจุด้วยแผ่นโลหะ
ครับ
ปิดทับลงไป
ครับซึ่งเป็นรูปของพระพิฆเนศ
ถูกต้องครับ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะฮะ
อันนี้น่าใช้ครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของท่านแล้วเรามองเห็นท่านแล้วสบายใจ
ครับ ครับท่านเก่งในเรื่องของอะไรฮะ
พระหลวงพ่อสุนทรในถ้าให้ผมพูดนะ ด้านเมตตาในเยี่ยมเลยครับเพราะตัวท่านเป็นพระที่เมตตาสูงมาก
ครับผม ครับผม
ครับด้านเมตตาค้าขายอะไรนี่ดีครับ
ครับ มีโค้ดมีอะไรตรงไหนไหมฮะ
มีครับมีโค้ดมีหมายเลขหมดครับ
ครับผมด้านหลังนะฮะ
การ ครับการปลอมแปลงครับมีโค้ดมีหมายเลขหมดครับ
ครับผม สังเกตดูตรงเนี้ยพี่สำราญเนี่ยจะเป็นรอยแบบเหมือนเป็นหลุมลงไปคือ
ครับครับ เขาคือเขาฉลุครับ
ฉลุ
ฉลุตามตัวหนังสือ
เพื่ออะไรฮะ
เป็นเอกลักษณ์ในการจัดสร้างครับ
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นต้องมีฉลุแบบนี้ทุกองค์
ต้องมีครับต้องมีครับ
ครับผม เอาละครับอ่ะมาดูอีกเหรียญนึงบ้างนี่เหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับแต่ตอนนี้มันอันนี้จะเป็นฉากเขาเรียกว่าฉากสีทองก็จะดูแล้วก็จะมี
รุ่นเดียวกันอ่ะ อ๋อ
ดูมีสง่าราศีหน่อยครับ
ครับผม ดูสวยงามขึ้นมา
ครับฉากสีทอง
ครับผมแต่องค์นี้ฉลุไหมไม่ได้ฉลุ
ฉลุครับมันมีทะลุมากทะลุน้อยครับ
ครับผม อ๋อแล้วแต่นะฮะเดี๋ยวให้
โอ้ เป็นเอกลักษณ์ในการสร้างของรุ่นนี้
เปรียบเทียบนะฮะ
ครับผมครับ
นี่ องค์นี้อาจจะฉลุ ลึกหน่อย
ครับผม
นะฮะ
องค์นี้ตื้นหน่อย
ครับผม
แต่ที่สำคัญต้องฉลุทุกองค์
ต้องฉลุทุกองค์นะฮะ
ครับผมครับ
ครับอ่ะต่อไปครับผมนี่อีกหนึ่งร็อกเก็ตนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าทรงตาลปัตร ลองดูดีๆครับจะเหมือนรูปตาลปัตร
ครับผม ครับผม
อันนี้ทรงตาลปัตร
ครับ
ก็เป็น
ด้านหลังฮะ
อุดด้วยแผ่นโลหะเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนเดิม ฉลุเหมือนเดิมนะฮะ
ครับข้างในมี
นี่จะเห็นมวลสารนี่
คือที่โผล่มาครับถูกต้องครับนะ
ทะลุออกมาเลยนะฮะครับผม
ข้างในจะอัดแน่นโดยมวลสารครับที่เก็บสะสมไว้ครับ
ครับผม ก็เป็นมวลสารชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันครับผ่านการพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกมาเรียบร้อย
ครับ อ่ะต่อไปครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็น รายการสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้ครับ
ครับผม ครับ
เป็นหลวงพ่อโตวัดสะตือ
ครับผม
คือคำว่าหลวงพ่อโตนี่ก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีของเรานั่นแหละครับ
อ๋อ ครับผมนี่ฮะ
อันนี้เป็นเหรียญนวโลหะ
ครับผมขออนุญาตนะฮะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่เนื้อหาฮะสำหรับรุ่นนี้
อันนี้หายากมากเหรียญนี้ครับ
ครับผมเพราะ
คือนวโลหะสร้างแค่200เหรียญเองครับ
โอ้โห ครับ
ลูกศิษย์ทั้งประเทศนะครับวัดสตือ
ครับครับแล้วเนื้ออื่นล่ะฮะ
เนื้อเงินก็มี599เหรียญ
ครับผม
สร้างมากกว่าเนื้อ
ครับ
นวโลหะ
ของเลียนแบบนี้ยังพี่
ของเลียนแบบมีหรือยังตอนนี้ยังไม่ปรากฏแต่ในอนาคตไม่รับประกันครับ
มี ครับผมแล้วมีโค้ดมีอะไรไหมที่พี่สำราญจะแนะนำคุณผู้ชม
มีโค้ดมีหมายเลขชัดเจนครับ
ด้านหลังนะฮะ
ด้านหลังแต่เนื้อนวโลหะนี่จะพิเศษหน่อยตรงบ่าท่านนี้ครับ
ครับ ไหนฮะ
ยังมีโค้ดพระนอนอยู่องค์หนึ่งดูดีๆครับผมครับ
อ๋อนี่ อยู่ฝั่งนี้ไหม อยู่ฝั่งนี้เสมอเป็นไปได้ไหมจะอยู่ฝั่งนี้
ครับผม ต้องอยู่ที่เดียวกันครับฝั่งเดียวกันครับ
ตรงนี้ฝั่งนี้นะฮะ ครับผมแล้วด้านหลังนะฮะ
จะมีหมายเลขมีโค้ด
ครับนี่อยู่ตรงนี้
แล้วก็ที่สำคัญ
ไหนฮะสำคัญ
พระทุกองค์จะต้องมีบัตรนะครับเพราะหมายเลขต้องตรงกับพระ
อ๋อนี่ มาคู่กันแบบนี้
ครับผมครับ
ครับแล้วถ้าเกิดต่อไปในอนาคตคุณผู้ชมไปบูชาบัตรหายไม่มียังไง
บัตรหาย ก็ต้องชั่งใจก่อนครับ
ครับผม
ชั่งใจก่อน
ครับก็ต้องดู
เพราะเดี๋ยวนี้
รายละเอียดต่างๆนะฮะ
การสร้างมาเขาก็ทำสูติบัตรกำกับมาพร้อมเลยหมายเลขต้องตรงกับในบัตร
ครับครับ ครับแต่เผื่อคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้เช่าบูชาไปแล้วนะฮะเนี่ยเก็บไว้ให้ดีบัตรเนี่ยอย่าให้หายนะฮะ
ครับบัตรต้องเก็บไว้ครับ
ครับผมนี่ด้านหลังก็จะมีตรายาง
ตาของวัดครับอันนี้
ครับแล้วก็รวมถึงมงคลเทพทักษิณ นะฮะนี่เป็นชุดเลยน่าใช้นะฮะ
เป็นชุดครับ
ครับผมทำไมถึงได้อยากแนะนำมงคลเทพทักษิณด้วยฮะ
คือ ถามหากันมากครับช่วงหลังครับเพราะว่า บางคนก็ไปได้ยินเรื่องราวมาอะไรมามีประสบการณ์มา
มีแล้วมีประสบการณ์แล้ว ครับครับ
ถามหากันมาก
ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่คนที่มาตามหานี่เป็นยังไงคนในพื้นที่หรือว่าขาจรหรือยังไงฮะ
ก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ทันได้ในรุ่นที่ว่าเขาจองนะครับเป็นพลาดโอกาสช่วงนั้นไปแล้วก็ไปถามหาว่าที่ไหนมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับ ครับผมนี่เอาละครับที่ร้านก็ยังพอมีอยู่
ก็เลย ก็มีนิดหน่อยครับแบ่งปันได้ครับ
ครับผม นะฮะก็เป็นของดีน่าใช้ครับคุณผู้ชมนะครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ เรื่องราวนะฮะได้สาระความรู้ต่างๆไปมากมายครับขอบคุณพี่สำราญมากๆครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อรายการของเราสามารถติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่ 1 Facebook Fanpage Miracle Channel TV ครับช่องทางที่ 2 miracle_ch@hotmail.com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้นะครับตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้ครับและสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญต่างๆนะครับคลิกไปดูกันได้เลยครับไปอัปเดตกันที่ www.miraclechanneltv.com ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชานะครับที่เราได้รับชมในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้ผมและคุณสำราญลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับถ้าสนใจวัตถุมงคลรุ่นมงคลเทพทักษิณนี้นะครับท่านติดต่อมาอย่างที่สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยได้เลยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับของดีอยากได้ไว้บูชาครับ
มงคลเทพทักษิณเนี่ยนะฮะเป็นวัตถุมงคลที่มีน้อยนะครับแล้วก็มีคุณค่าอย่างสูงนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รีบหาครับเพราะว่าจำนวนจำกัดแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าทุกสายวิ่งมา ต้องการบูชามงคลเทพทักษิณครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา